สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกับพวกเรากันนะคะ วันที่ไปก็คือฝนตก มีหมอกลงบรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ เราก็จะแว้นมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนๆกันค่ะ คลิปนี้ก็จะมีการพากย์เสียงบ้างนิดหน่อย เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็ไปติดตามชมคลิปกันได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดี วันนี้อยู่กับพวกเรา
เฮ้ยนะ
ฮัลโหล
สีพนอ
จีพนา
กินซับซ้าย
ใช่ฮะ
เราก็จะพาเที่ยวทั่ว เอ่อ
วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยว
ไปชิด
หนึ่งวัน
ไปไหนก็ได้ที่อยากไป
แถวๆนี้เลย
ไปไปกันเลย สถานที่แรกนะคะ นี่ก็คือ
หิมหนองค่ะ
บ้านหนองสูงนะคะ
อยู่ที่หนองสูงค่ะ
วันนี้ก็บรรยากาศฝนตกนะ นั่นแหละฝนตกก็ดูบรรยากาศรอบๆ
ทุกคนที่นี่ก็คือหิมหนองนะคะ อยู่ที่อำเภอหนองสูงค่ะ นี่ก็คือพระอุปคุตค่ะ เป็นพระภิกษุองค์สำคัญองค์หนึ่งในสมัย พระเจ้าอโศกมหาราช และเป็นปฐมาจารย์ แห่งนิกายสรวาติวาส พระอุปคุตนะคะ หมายถึงผู้คุ้มครองรักษาค่ะ งั้นเราไปชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
แวะพักกินใช่สิเราไปพักกินจ้ะ
เออเราจะมากินของหวานแต่เช้าเลยนะคะ คุณต่ายพาเรามา
นั่นสิเราจะกินของเย็นแต่เช้าเลย
ร้านอะไรนะฉันจำไม่ได้
เราก็จะพักกิน
ดีเอ็นเอ
ข้าว
ดีเอ็นเอ
ที่อะไรคาเฟ่
บิงซูฮะ
เราก็ เราก็จะนั่งกิน แล้วก็เราก็จะไปเที่ยว
แล้วนะไปแล้วนะเพชรบอกเนี่ยอิ่มแล้วไปแล้ว อยู่ทำไม
ไปวัดจ้า
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนกัน
ที่วัด
วัดดงพุจาม
หลวงปู่จาม ค่ะ ยังเหมือนคนยังไม่ตื่นเลยครับ
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในวัดป่าวิเวกวัฒนาราม หรือวัดหลวงปู่จามค่ะ เป็นสถานที่ที่ควรสักการะอีกแห่งหนึ่งในบ้านห้วยทรายตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ภายในวั มีส่วนจัดแสดงอัฐประวัติและหลักธรรมคำสอน ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่น นอกจากนั้นลักษณะเด่นของวัดอีกอย่างหนึ่งคือ เจดีย์บูทองกิติ เป็นเจดีย์ลักษณะห้ายอด เป็นศิลปะประยุกต์ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวก เช่น พระศรีวลี พระอุปคุต พระองคุลีมาน และนี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดค่ะ
อุ้ยอิ่มเลย
ตอนนี้
นักท่องเที่ยวทั้งหลายก็ได้อยู่กับวัดแม่
เปิดแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้
ชี ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแม่ชีแก้วค่ะ ไปแล้วก็จะเดินชมเลย
ไปกันเลย
ไปเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือหน้าเทพอดีแก
มาต่อกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักชีคุณแม่ชีแก้วค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่เจดีย์คุณแม่ชีแก้ว หรือเจดีย์ศรีไตรรัตนานุสรณ์ค่ะ
เราพบนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง
ต้นไผ่
Where you from? Where you from?
เราพบนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง
Where you come from?
เขา
กูถามมึง
อ๋อ what is this? What is this?
กูถาม Where you from? What is
เราถึงเจดีย์แล้วนะคะ
ทุกคนเราถึงเจดีย์แล้ว เราก็จะพาเดินชมกันเลย ดูบรรยากาศค่ะ
ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เจดีย์คุณแม่ชีแก้ว หรือเจดีย์ศรีไตรรัตนานุสรณ์นะคะ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่สำนักบ้านห้วยทราย ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารค่ะ เจดีย์แห่งนี้เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม ภายในชั้นแรกนะคะ มีรูปเหมือนอิริยาบถนั่งของคุณแม่ชีแก้ว มีเครื่องใช้ส่วนตัว พร้อมภาพชีวประวัติค่ะ ชมบรรยากาศข้างในเจดีย์ชั้นแรกกันเลยค่ะ
รุ่นอยากไลฟ์สด เนาะ
เหมือนสวรรค์เลยบอกเลย
ภายในชั้นสองหรือชั้นบนนะคะ มีรูปเหมือนอิริยาบถนั่งสมาธิที่บรรจุอธิธาตุของคุณแม่ชีแก้ว บริเวณรอบเจดีย์มีความสงบร่มรื่นด้วยต้นไม้เหมาะแก่การสงบจิตใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
คน
สวัสดีครับ
เราร้อนมากๆเลย
ใช่
ใช่
นี่เดี๋ยวนะเข้าวัดแล้วเหรอ
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ทริปที่เท่าไหร่ทริปที่หนึ่งสองสามใช่แล้วก็จะไปนิคมกันแล้ว
วันนี้นะ
ต่อไป
เราจะไปนอน
ลุย
เรา
บ้านไปค่ะ
ใช่
เราจะพา
เราจะพากินชิมช็อปใช้นะคะ ที่ไม่ใช่ตังเรา ก็ตังเรานั่นแหละ
ไปลุยทางแดงค่ะ
เราก็จะไปรีวิวทางแดงเผื่อจะดังบ้าง
เป็นไงบ้างท่านผู้ชม
ร้อนจริง
ผ่านไปครึ่งวัน
ไม่จริง ผ่านในรถเนี้ย ท่านผู้ชมซื้อรถนี้ให้เราหน่อย ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่ที่โฮมค่ะ ถ้ามา เขาจะพาเราไปเซเว่นนะคะ
ขึ้นมาหรือไม่วะ
ค่ะไปเลยค่ะ ไปเจอกันนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้อยู่โรงเรียน
ทุกคนตอนนี้เราอยู่โรงเรียน
อืม
พอดีว่า
อย่าลืมปิดคลิป
เราลืมปิดคลิป
อืม วันนี้ก็มาปิดคลิปอ่ะปิดอันนี้ปิดปิดปิดไปแล้วเด้อ
ปีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สำหรับ การท่องเที่ยวของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณครับ
ครับผม